ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ห้องโถงณปัจจุบันนั้นมีบรรยากาศที่เย็นเยือกเจ้าวิหารภูเขาเหมันจ้องมองเจียงวู่เฉิงด้วยสายตาที่เคร่งขรึมดีหลังจากผ่านไปสักพักเจ้าวิหารก็พูดขึ้นมาในเมื่อเจ้าไม่มีเข็มทิศงั้นออกไปซะเจียงวู่เฉิงจากไปโดยไม่ลังเลในขณะที่มองดูเจียงวู่เฉิงเดินจากไปเจ้าวิหารภูเขาเหมันมีสีหน้าที่โกรธเกรี้ยวและกำหมัดแน่นจนเล็กจิกเข้าไปในผิวหนังเจียงวู่เฉิงเนื่องจากเจ้านั้นดื้อรั้นอย่าตำหนิว่าข้าเป็นคนโหดเหี้ยมหลังจากออกจากพระราชวังของภูเขาเหมันเจียงวู่เฉิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่แม้เจ้าวิหารภูเขาเหมันจะมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้รับเข็มทิศแต่เขาก็ไม่บ้าพอและพยายามที่จะฆ่าข้าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจียงวู่เฉิงคิดตอนนี้เขากังวลว่าเจ้าวิหารจะฆ่าเขาจริงๆหากเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองมีความสามารถพอจะอยู่รอดเขาปล่อยข้าในคราวนี้แต่ข้ามั่นใจว่าหากมีโอกาสเขาก็ไม่ลังเลที่จะสังหารข้าเจียงวู่เฉิงมองเห็นความตั้งใจข้าในสายตาของเจ้าวิหารเมื่อเทียบกับจักรพรรดิอสรพิษทองเจ้าวิหารภูเขาเหมันนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากกว่าเขานั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจและเต็มไปด้วยความเสแสร้งจักรพรรดิอสรพิษทองพยายามที่จะฆ่าข้าเพื่อแก้แค้นให้ลูกชายเขาอย่างน้อยมันก็สมเหตุสมผล แต่สำหรับเจ้าวิหารภูเขาเหมันแสงเย็นเยือกส่องประกายในดวงตาของเจียงวู่เฉิงหากเพียงข้าแข็งแกร่งกว่าเขาเจียงวู่เฉิงคำรามอยู่ในใจเขาไม่เต็มใจที่จะยอมรับความจริงที่ว่าเขานั้นอ่อนแออยู่เพราะเขาเจียงวู่เฉิงถึงถูกบังคับให้เสี่ยงชีวิตในการประลองกับจักรพรรดิอสรพิษทองและถึงตอนนี้เขาก็ถูกผลักไปอยู่ที่ขอบเหวอีกครั้งถึงกระนั้นเขาก็ต้องยอมเพราะเขานั้นอ่อนแอปัจจุบันเขาได้ทะลวงคอขวดและวิธีเดียวที่จะทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากคือควบแน่นตราแหล่งต้นกำเนิดอันที่เก้าเพื่อที่เขาจะได้ไปถึงทะยานสู่สวรรค์ชั้นเก้านอกเหนือจากนั้นความก้าวหน้าของทักษะผสานกระดูกและวิถีดาบอาจช่วยเขาได้เช่นกันเมื่อคำนึงถึงสิ่งนี้เจียงวู่เฉิงก็ไปที่เจดีย์กำจัดอสูรเพื่อแลกเปลี่ยนทักษะผสานกระดูกระดับที่สิบทันทีระดับที่สิบนั้นมีค่าอย่างมากดังนั้นการจะแลกเปลี่ยนมันต้องใช้แกนกลางอสูรเป็นจำนวนมากโชคดีที่เจียงวู่เฉิงได้รับแกนกลางอสูรเพียงพอจากแหวนมิติของจักรพรรดิอสรพิษทองมันทำให้เขาสามารถแลกเปลี่ยนได้สำหรับระดับสูงสุดนั้น ระดับที่สิบเอ็ดและสิบสองไม่ต้องใช้แกนกลางอสูรทั้งสองระดับนั้นมีค่าอย่างมากและไม่สามารถหาพบได้ในเจดีย์กำจัดอสูรวิธีเดียวที่จะได้รับพวกมันคือไปที่ชั้นห้าของพระราชวังใจกลางโลกซึ่งเป็นที่เก็บของพวกมันและทำความเข้าใจกับพวกมันโดยตรง อย่างไรก็ตามมีความต้องการอย่างสูงสำหรับการบ่มเพาะในสถานที่แห่งนั้นหรือแม้แต่เจียงวู่เฉิงผู้ซึ่งเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าไป หลังจากกลับไปที่พักอาศัยของเขา เจียงวู่เฉิงก็เริ่มบ่มเพาะทักษะผสานกระดูกระดับที่สิบยิ่งเขาก้าวหน้ามากเท่าไหร่มันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นมันใช้เวลาครึ่งเดือนในการเชี่ยวชาญระดับที่เก้า เห็นได้ชัดว่ามันจะใช้เวลามากขึ้นเพื่อเชี่ยวชาญในระดับที่สิบเวลาผ่านไปอย่างช้าช้าในศูนย์ข้อมูลอสูรสายลับชราเพิ่งอ่านข้อความเสร็จและเริ่มขมวดคิ้วทำไมจักรพรรดิดาบถึงไม่ออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ครั้งเดียวในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ผู้เฒ่าใช้สายข่าวทุกที่ที่เขามีเพื่อจับตามองเจียงวู่เฉิง ดังนั้นเขาจึงรู้ทุกเรื่องของเจียงวู่เฉิงจักรพรรดิดาบได้รับทักษะผสานกระดูกระดับสิบเมื่อสองเดือนก่อน และดูเหมือนว่าเขาได้บ่มเพาะมาตั้งแต่นั้นมาข้าคิดว่าเขาจะออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเข้าสู่ค่ายทหารหรือดินแดนของอสูรหลังจากที่กลายเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามข้าคิดผิดข้ากลัวว่าเขาจะไม่ออกมาจนกว่าจะเชี่ยวชาญระดับที่สิบเจ้าวิหารน้อยคนที่สามารถเชี่ยวชาญระดับที่สิบได้และเขาอยู่เพียงขอบเขตนักบุญเท่านั้น ดังนั้นข้าไม่รู้ว่าเราจะต้องรออีกนานเท่าใด ผู้เฒ่าครุ่นคิดในอดีตการรอคอยคงไม่ค่อยจะกวนใจเขา แต่ตอนนี้มันเป็นคำสั่งโดยตรงจากจักรพรรดิอสูรเกราะคริสตัลและเขาก็กระตือรือร้นที่จะได้รับเข็มทิศอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงกระตุ้นผู้เฒ่าหลายครั้งเพื่อให้ได้รับมันจักรพรรดิอสูรเกราะคริสตัลจะโกรธอย่างมากหากเขาไม่ได้รับเข็มทิศในเวลาอันใกล้ ไม่มีประโยชน์ที่จะรอเขาออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ข้าต้องวิธีที่จะดึงเขาออกมา ผู้เฒ่าคิดเขาหยิบข้อมูลขึ้นมาจากโต๊ะซึ่งเป็นข้อมูลทุกสิ่งที่เจียงวู่เฉิงทำมาตั้งแต่เขามาที่ทวีปสัตว์ประหลาด มันถูกเขียนอย่างละเอียดรวมถึงการที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากเผ่าวู่หยาน เผ่าวู่หยาน ผู้เฒ่าเลิกคิ้วตามข้อมูลมันระบุว่าเจียงวู่เฉิงอาศัยอยู่ในเผ่าวู่หยานนานกว่าหนึ่งเดือนและเพื่อปกปิดตัวตนของเขาในฐานะคนจากโลกภายนอก เขาอ้างว่าเป็นหนึ่งในคนพวกนั้นหลังจากออกจากที่แห่งนั้น ดังนั้นเขาต้องมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนพวกนั้น ข้าต้องสร้างปัญหาให้กับเผ่าวู่หยาน ผู้เฒ่ายิ้มอย่างเย็นชา หากเผ่าตกอยู่ในอันตราย จักรพรรดิดาบจะออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ผู้เฒ่าออกคำสั่งของเขาทันทีสามวันต่อมาในเผ่าเนินเขาเขียวของดินแดนมนุษย์ เผ่าเนินเขาเขียวเคยล้อมรอบเผ่าวู่หยาน เมื่อเจียงวู่เฉิงอยู่ในเผ่าวู่หยาน พวกเขาเคยจับสายลับจากเผ่าเนินเขาเขียว มันเป็นคืนและพื้นที่ที่เงียบสนิท ร่างทั้งห้านั้นเดินเข้ามาใกล้กับเผ่าเนินเขียวอย่างช้าๆ ฟังภารกิจของเราคือการกำจัดเผ่าเนินเขียว ทำมันให้เร็วและโหดเหี้ยมที่สุดที่จะทำได้ เราต้องทำให้เผ่าวู่หยานตกใจและบังคับให้หัวหน้าเผ่าขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิดาบ เข้าใจแล้ว ร่างทั้งห้าพูดคุยแผนการของพวกเขาด้วยเสียงที่เบา ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงทางเข้าของเผ่าเนินเขาเขียว เจียงวู่เฉิงในฐานะหนึ่งในจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผู้มีที่พำนักของตนเองในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมันก็เป็นสถานที่คฤหาสน์ขนาดใหญ่พอสมควร ในขณะนี้เขานั้นยุ่งอยู่ในคฤหาสน์ของเขา เขาอยู่ในท่านั่งอากาศโดยส่วนบนของร่างกายเปลือยและกำมือแน่น เขาปลดปล่อยหมัดที่ละครั้งและทุกการเคลื่อนไหวของเขาจะทำให้เกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเหงื่อหลังจากผ่านไปสักพักในที่สุดเขาก็หยุดและเคลื่อนไหวไปที่โต๊ะหิน เขาทำการกินน้ำทันทีเขาถอนหายใจออกมาแม้ว่าเขาจะดูเหนื่อยล้าแต่ก็มีความสุขอยู่ในสายตาของเขา ในที่สุดข้าก็ได้เชี่ยวชาญทักษะผสานกระดูกระดับที่สิบหลังจากบ่มเพาะมาได้สองเดือน เจียงวู่เฉิงยิ้ม เขาบ่มเพาะอย่างหนักในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้เพื่อเสริมสร้างร่างกายของเขา เขายังซื้อสมบัติบางอย่างจากเจดีย์กำจัดอสูร เช่นเดียวกับสายฟ้าเก้าสวรรค์สมบัติเหล่านี้มีประโยชน์ต่อเขาอย่างมากและในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะระดับที่สิบต้องบอกว่าระดับที่สิบนั้นทรงพลังมากกว่าระดับที่เก้า ณ ตอนนี้ร่างของเจียงวู่เฉิงแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้า แต่ก็ยังห่างไกลจากขีดจำกัดนับตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามาถึงระดับเจ้าเหนือยุทธจนถึงทุกวันนี้เขาได้เสริมกำลังให้ร่างกายอย่างช้าๆ ข้าอยากรู้ว่าร่างกายของข้าจะเหลือเชื่อเพียงใดเมื่อไปถึงขีดจำกัดเจียงวู่เฉิงนั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังจักรพรรดิดาบเจียงวู่เฉิงได้ยินเสียงก่อนที่จะมีผู้อาวุโสผมแดงเดินเข้ามาจักรพรรดิเต๋าเฟิงเจียงวู่เฉิงยืนขึ้นและมองดูผู้อาวุโส จักรพรรดิเต๋าเฟิงเป็นหนึ่งในจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เขามีตำแหน่งสำคัญในพันธมิตรกำจัดอสูร เขารับผิดชอบเรื่องจำนวนมากในดินแดนมนุษย์ จักรพรรดิดาบข้ามาที่นี่เพียงเพราะเหตุผลเดียวเท่านั้น จักรพรรดิเต๋าเฟิงกล่าวโดยตรง บอกข้ามาเถอะ เจียงวู่เฉิงพูดพร้อมกับยิ้ม แม้ว่าดินแดนมนุษย์จะมีพื้นที่ส่วนน้อยของทวีปสัตว์ประหลาด แต่มันก็ยังมีความกว้างใหญ่ด้วยเหตุนี้อสูรจำนวนมากจึงแทรกซึมเข้ามาในดินแดนของเราและแฝงอสูรเข้ามาในประชาการของเรา โดยทั่วไปแล้วสายลับอสูรเหล่านี้จะปิดบังตัวตนเพราะกลัวว่าจะถูกพบแต่เมื่อหลายวันก่อนสายลับบางตนได้บุกรุกเข้ามาและสังหารผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากโดยไม่มีเหตุผล พวกเขาฆ่ามนุษย์ในดินแดนของพวกเรางั้นหรือ เจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจจากสิ่งที่เขาได้เรียนรู้สายลับอสูรมักจะไม่ฆ่ามนุษย์เว้นแต่พวกเขาจะถูกเปิดเผยตัวตน ดังนั้นสิ่งที่ผู้อาวุโสบอกเขาถือว่าเป็นเรื่องที่หายาก ผู้บุกรุกนั้นทรงพลังอย่างมาก บางคนถึงกับเป็นอสูรระดับเจ็ดหรือแปดจนถึงตอนนี้พวกมันได้ทำลายไปถึงสี่ชนเผ่า ผู้อาวุโสกล่าวอย่างเกรี้ยวกราด ในกรณีนี้เจ้าต้องเตรียมส่งผู้เชี่ยวชาญมนุษย์ไปที่นั่นเพื่อฆ่าสายลับอสูรเหล่านั้นโดยเร็วที่สุดเจียงวู่เฉิงกล่าวเขามองไปยังจักรพรรดิเต๋าเฟิงอย่างประหลาดใจก่อนจะถามขึ้น จักรพรรดิเต๋าเฟิง เจ้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากข้างั้นหรือ ใช่ จักรพรรดิเต๋าเฟิงพยักหน้า สายลับอสูรเหล่านี้ทรงพลังและมีเพียงจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะฆ่าพวกมันได้ ข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้า เพราะการโจมตีเหล่านั้นเกิดขึ้นใกล้กับเผ่าวู่หยานอะไรนะ การแสดงออกของเจียงวู่เฉิงมืดมน เผ่าวู่หยานนั้นเป็นที่ที่เขาเคยอาศัยเมื่อมาถึงทวีปสัตว์ประหลาดเป็นครั้งแรก มันเป็นสถานที่ที่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่หายากในชีวิตเขาใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนที่นั่น แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงครอบครัววู่หยูสาวน่ารักที่มีดวงตาโตและชิงหูก็ยังคงอยู่ในใจเขา สายลับเหล่านั้นโจมตีเผ่าวู่หยาน เจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะถามยังจักรพรรดิเต๋าเฟิงตอบ ข้ามาที่นี่เพราะข้ารู้ว่าเจ้ามาจากเผ่านั้น ตกลงข้าจะลงมือ หลังจากพูดอย่างนั้น เจียงวู่เฉิงก็ออกเดินทางไปและมุ่งหน้าไปยังเผ่าวู่หยานทันที ในเวลาไม่นาน ลำแสงก็ไหลออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และพุ่งสู่เผ่าวู่หยาน ด้านนอกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สายลับที่เฝ้าระวังทางเข้ารายงานช่วงเวลาที่พวกเขาเห็นเจียงวู่เฉิงออกไป ภายในศูนย์ข้อมูลของเผ่าอสูรผู้เฒ่าชุดดำยิ้มอย่างโหดเหี้ยมเมื่อได้รับข่าว ยอดเยี่ยม จักรพรรดิดาบออกเดินไปช่วยเหลือเผ่าวู่หยานโดยไม่มีความสงสัย มันไม่เหตุผลที่เขาจะคิดว่ามันเป็นกับดักผู้เฒ่าคิดถูกมันไม่เคยอยู่ในความคิดของเจียงวู่เฉิง ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงกับดักที่ล่อเขาออกมา เขาไม่เคยคิดเลยว่าเผ่าอสูรจะเจาะจงตัวเขา เพราะเขานั้นเป็นแค่คนจากโลกภายนอกมีบางครั้งที่สายลับอสูรได้สังหารอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมจากพันธมิตรกำจัดอสูรก่อนที่พวกเขาจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามในฐานะคนภายนอกและจักรพรรดิขั้นสูง เจียงวู่เฉิงนั้นต่างออกไป มันจะเป็นเรื่องที่แย่สำหรับสายลับเหล่านั้นที่วางแผนจะฆ่าเขา สิ่งที่เกิดความคาดหมายของเจียงวู่เฉิงคือจักรพรรดิอสูรนั้นต้องการเข็มทิศอย่างบ้าคลั่ง เข็มทิศที่เขาได้รับจากอสรพิษทองคำปรมาจารย์จือพร้อมแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการรอให้จักรพรรดิดาบมาถึงผู้เฒ่าชุดดำเย้ยหยัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาสามารถสังหารอัจฉริยะและผู้เชี่ยวชาญได้หลายคนแม้ว่าเป้าหมายปัจจุบันของเขาคือจักรพรรดิขั้นสูง แต่เขาก็ยังมั่นใจในเวลาเดียวกันภายในพระราชวังที่สูงตระหง่านในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าวิหารภูเขาเหมันก็ได้รับแจ้งว่าเจียงวู่เฉิงออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดเจ้าก็ยอมออกไปด้วยตัวเอง เมื่อชนเผ่าวู่หยานตกอยู่ในอันตราย เจ้าก็ไม่สามารถยืนดูได้เจ้าวิหารภูเขาเหมันมีสีหน้าน่ากลัวพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ข้าคิดว่าเจ้าจะไม่ยอมออกจากที่นี่ซะอีก มันเป็นความจริงที่ข้าไม่สามารถจัดการกับเจ้าตราบใดที่เจ้ายังอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่นานหลังจากเจียงวู่เฉิงออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าวิหารก็ออกเดินทางเช่นกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ